นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ที่ไปฝึกงานที่อิสราเอล เดินทางถึงยะลาแล้วค่ะนายอำเภอเบตงค่ะ ผู้นำศาสนาและครอบครัวก็ร่วมให้การต้อนรับกันอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะ นายอำเภอเบตงพร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดปลัดอำเภอตำบลไอเยเวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไอเยเวง ผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจผบ.ร้อยตชด.ผู้นำศาสนา ร่วมกันลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจครอบครัว นายอิมรานสอนหุงอายุ 23 ปี เป็นนิสิตปี 3 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ซึ่งได้เดินทางนะคะไปกับเพื่อนนิสิตเพื่อไปเรียนและฝึกทักษะด้านอาชีพที่เมืองอาราวา ทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นายอิมรานสอนหุงเป็นหนึ่งในกลุ่มนักศึกษาฝึกงานของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จำนวน 30 คน ที่เดินทางจากกรุงเทพกลับมายังภูมิลำเนาที่ตำบลไอเยเวงจังหวัดยะลา หลังจากที่ทั้งหมดเดินทางไปฝึกงานทางด้านของเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งถือว่าประเทศอิสราเอลมีนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพด้านการเกษตรเป็นอย่างมาก ทุกคนเดินทางกลับถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นภูมิลำเนาบ้านเกิด นายอิมรานหนึ่งในนักศึกษานะคะ เขาบอกว่าทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสได้ดำเนินการจัดส่งนักศึกษาไปฝึกงานในประเทศอิสราเอล รวมทั้งหมด 240 คนค่ะ โดยนักศึกษากลุ่มนี้เป็นรุ่นที่ 7 มีจำนวน 30 คน ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยก็ต้องฝึกทักษะด้านการเกษตร เพื่อที่จะศึกษาถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่อิสราเอลใช้ทางด้านของการเกษตรและปศุสัตว์ นักศึกษาได้รับความรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากได้ฝึกกับกลุ่มเกษตรกร และสัมผัสนวัตกรรมต่างๆ สร้างแรงจูงใจในการพัฒนาและต่อยอดด้านการเกษตรให้ตนเองอย่างมาก นายอิมรานได้เปิดเผยด้วยค่ะว่าการเดินทางไปฝึกงานเป็นความสมัครใจของตนเองค่ะ เนื่องจากศึกษาอยู่คณะวิทยาลัยเกษตร จึงอยากได้ประสบการณ์ตรงและเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม ซึ่งนับจากเกิดสถานการณ์สงครามขึ้น ตนเองและเพื่อนนักศึกษาทุกคนก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากทุกฝ่าย จนได้เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย นายอิมรานค่ะได้กล่าวนะคะถึงสถานการณ์โดยรวมที่เกิดขึ้นในพื้นที่อิสราเอลว่า เหตุการณ์เกิดห่างจากพื้นที่ที่ตนเองฝึกงานประมาณ 170 กิโลเมตร โดยจุดที่นักศึกษาทุกคนฝึกงานถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ประชาชนหลายพื้นที่ต้องอพยพมาที่จุดนี้เพื่อความปลอดภัย ส่วนความรู้ด้านการเกษตรที่ได้มา ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่อิสราเอลเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง แต่สามารถพัฒนาต่อยอดด้านการเกษตรได้อย่างต่อเนื่อง การเกษตรสำหรับประชากรในพื้นที่อิสราเอลสามารถที่จะทำได้ตลอดทั้งปีถึงแม้จะขาดแคลนน้ำก็ตาม และมีการใช้นวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ความรู้ติดตัวมาบ้าง ขณะที่นางสาวรอมะมารดาของนายอิมรานนะคะก็ขอบคุณนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และทุกหน่วยงานที่ช่วยกันประสานงานพานักศึกษาไทยกลับมาได้อย่างปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลพ่อแม่ทุกคนก็มีความเป็นห่วงเป็นอย่างมากค่ะ อย่างไรก็ตามนักศึกษาเล่าด้วยนะคะว่าฝึกงานที่อิสราเอลเนี่ยได้รับความรู้และประสบการณ์ต่างๆมากมายแต่เพิ่งจะได้เรียนแค่2เดือนเท่านั้นค่ะก็เกิดการสู้รบเสียดายโอกาสและก็ต้องการให้ทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จัดหาสถานที่ฝึกงานใหม่ต่อไปด้วยนะคะ